สวัสดีครับกับรายการ aumdaily เช่นเคยครับผมวันนี้นะฮะ จะเป็นการรีวิวนะครับ แกะกล่องนะครับเพื่อที่จะมาทำความรู้จักกับวงนี้ครับ ซึ่งเป็น ไอดอลนักพากย์เหมือนกันครับแต่อยู่อีกค่ายหนึ่งครับก็คือ Pony Canyon นั่นเองครับและผลงานเพลงก็ดังกระฉ่อนเหมือนกันนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ติด Oricon Chart ด้วยนะครับผม ในตั้งแต่เปิดสัปดาห์แรกก็อยู่อันดับ3ครับของ Oricon Chart ครับนั่นคือวง Dialogue นั่นเองครับผม นี่ฮะวงนี้ฮะ Dialogue ฮะ ซึ่ง ตอนนี้ฮะวงนี้ครับก็ นี่ฮะอยู่อันดับต้นๆของ Oricon Chart เลยครับอยู่อันดับที่3นะครับตั้งแต่เปิด จำหน่ายครับผม ครับก็ถือว่าเป็นเพลงฮิตแล้วก็อยู่ที่1ชาร์ตของ หลายหลายชาร์ตเหมือนกันครับรวมถึงบน Apple Music ด้วยนะครับ วันนี้ครับการที่จะมาดูกล่องอันนี้ฮะของวงเนี่ยไม่ใช่ CD ธรรมดานะครับเพราะว่านี่คือ blu-ray ฮะผม CD พร้อมกับ blu-ray ครับผม แต่หลายคนอาจจะนึกถึงว่ามันเป็นกล่องใหญ่ๆเหมือนวงนานาบุนโดอิจูนีไหมบอกว่าไม่ครับเป็น CD ธรรมดาเลยฮะแต่ว่ามี2แผ่น ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะ นี้ก็เราจะมาดูครับว่ากล่องนี้ภายในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เล่าอธิบายถึงแผ่นที่จะได้รับด้วยครับว่ามันมีอะไรครับบ้างครับซึ่งแน่นอนครับว่าต้องมี CD ถึง2แผ่นด้วยกันฮะ แล้วก็มาพร้อมกับนี่ครับผมแผ่น blu-ray อีกหนึ่งนั่นเองครับเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับนี่คือด้านหลังนะฮะ แล้วก็นี่ก็คือด้านหน้าครับมี member ทั้งหมด8คนนะครับผมซึ่ง8คนที่ว่าเนี่ยเป็น นักพากย์หมดเลยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่นักพากย์เท่านั้นนะฮะ ผลงานอันนี้จะเป็นผลงานอัลบั้มแรกด้วยครับเป็นอัลบั้มแรกด้วยนะฮะ ที่จัดเต็มถึง13เพลงด้วยกัน ครับผม ฮะอันนี้ก็เป็น ปกติแล้วครับผมเอาละ สำหรับ ด้านในนะครับก็จะมีอย่างนี้ฮะ นี่ก็คือ CD นั่นเองครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี booklet ฮะ ซึ่งตรงปกนี้ก็คือ booklet นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ CD อันนี้เป็น CD แบบ track นะครับผม ก็คือรวมเพลง CD Audio CD นั่นเองครับส่วนอีกด้านหนึ่งครับก็จะเป็น นะครับเป็นรูป member เลยฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเวิร์บ พลิกด้านแล้วกันนะ นี่ครับ จะเป็นรวมคอนเสิร์ตด้วยนะครับผม คอนเสิร์ต ปาร์ตี้ นะครับ Dialogue Party 2021 ครับ แล้วก็มีเบื้องหลังการถ่ายทำ MV ถึง 2 เพลงด้วยกันนะครับ รวมถึงผลงานล่าสุดครับก็อยู่ในนี้นะครับ ซึ่ง หาชมไม่ได้บน YouTube ครับ ต้องชมผ่านทาง Blu-ray นี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ยังมี การแสดงอีกแบบหนึ่งด้วยครับ ในรูปแบบ story บรรยายฮะ ซึ่ง member ก็จะเป็นผู้พากย์เสียงด้วยนะครับผม เล่าที่มาของความหมายของเพลงต่างๆในแต่ละเพลงนั่นเองนะครับผม ซึ่ง จะไม่ตรงกับรายชื่อเพลงทั้ง 13 เพลงนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันฮะ เรียกได้ว่าจุใจอย่างมาก น่าจะเกือบ 4 ชั่วโมงครับ เพราะว่ายังรวม MV ทั้งหมดของ Dialogue เนี่ยอยู่ในนี้ด้วยนะครับ จัดเต็มจริงๆครับ บอกได้เลย นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ก็คือนอกเหนือจากที่จะเป็นอันนี้เป็น blu-ray นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า แบบคร่าวๆนะฮะว่าข้างใน booklet นะฮะที่เป็น photobook เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยว ดูกันครับ นะครับ สำหรับ photobook ฮะซึ่งปกติอันเนี้ยก็จะมีประมาณ ถ้าเป็น cd จะมีสักประมาณไม่กี่ภาพเท่านั้นเองนะครับ น่าจะเป็น 10 รูปนะฮะแต่ว่าถ้าเป็น blu-ray เนี่ยอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 36 หน้าโดยประมาณนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ฮะยังมีในส่วนของ เนื้อเพลงอันนี้อยู่ด้วยครับรายละเอียดต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะฮะ ถ้ามาเปิดคร่าวๆนะครับ เราจะไม่เปิด ทั้งหมดฮะแต่เราจะให้เห็นแวบๆเดียวฮะให้เห็นคร่าวๆฮะ เนี่ยครับมี member ทีละคนทีละคนครับ แล้วก็มี reaction ต่างๆ มากมายฮะ แต่นี้เลยฮะ แต่รูปสวยๆทั้งนั้นครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเนื้อเพลงครับผม นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งได้ทางอันนี้แนะนำเลยครับว่าสุดๆก็คือทาง Amazon นะครับ ซึ่งสะดวกในการจัดส่งต่างประเทศนะครับ ในสำหรับ เว็บไซต์อีกแห่งหนึ่งครับ ก็มีเว็บที่แนะนำมาอีกก็คือ canime.jp ครับ ซึ่งเป็นเว็บของค่าย Pony Canyon นั่นเองครับ ซึ่งก็อาจจะต้องเสีย ภาษีจัดส่งภายในญี่ปุ่นอีกนะครับ แล้วก็ ส่งพาเทนโซมาไทยครับ แต่ว่าจะมีโปรโมชั่นนั่นก็คือรูปของเชกิต่างๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมคุยกับ member ครับก็มีเหมือนกันฮะซึ่งแต่ยังไงก็ตามครับตอนนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อยหมดแล้วทุกกิจกรรมนะครับ ก็ต้องรอกิจกรรมใหม่เกิดขึ้นนะกันฮะ แต่ แน่นอนครับว่าหลังจากที่เราอัปเดตเนี่ยก็คือขาดไปสักเกือบ 1 เดือนแล้วนะครับ ถ้าเข้าสู่ต้นเดือนตุลาคมเมื่อไหร่นั่นก็หมายความว่านี่คือ 1 เดือนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ยังมี เห็นว่าอนาคตเขาจะมีคอนเสิร์ตทัวร์ที่จะเกิดขึ้นครับในเดือนตุลาคมด้วยนะครับ ซึ่งวง Dialogue เนี่ยได้ประกาศ ขายสินค้าเติมฮะ ซึ่งสามารถสั่งได้ทาง canime.jp ครับ ไม่ว่าจะเป็น ทั้ง นะครับพวงกุญแจนะครับผมแท่งไฟเสื้อทีเชิ้ตครับมีทั้งสีดำและสีขาวนะครับ แล้วก็ อีกหลายอย่างมากเลยทีเดียวฮะ มี pen light ด้วยฮะ แล้วก็ มี ป้ายเกี่ยวกับ member ด้วยครับ เป็น ป้ายกลมๆครับ รูป member สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ทั้งหมดนี้ครับก็จะเริ่มขายครับตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนที่ถึงนี้ครับ ต้องไปดูติดตามรายละเอียดนะครับว่าจำหน่ายกันที่ไหนนะครับ ทาง Twitter Official ของวง Dialogue ฮะติดตามให้ดีนะครับฮะ ก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับข่าวสาร นะครับในการ aumdaily ในวันนี้ครับเกี่ยวกับวง Dialogue ครับ ซึ่ง ก็ หลังจากนี้ครับก็คงจะมีของรีวิวมาเพียบนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเดือนปลายเดือนตุลาคมครับแล้วก็ต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีเยอะมากเลยทีเดียวครับ ก็รอติดตามกันนะครับผม ฮะ อย่าลืมช่วยกัน Subscribe ด้วยครับ ช่อง RICNGROUP ครับ ตอนนี้เราคิวว่างครับในส่วนของ Idol in Thai ซึ่งตอนนี้ ผมบอกเลยครับว่าเป็นคิวที่โล่งมากครับ เพราะว่ายังเป็นช่วงบรรยากาศโควิดกันอยู่นะครับ ไม่สามารถจัดกิจกรรมอะไรได้เลยฮะ ก็ รอติดตามกันเหมือนกันนะฮะผม แล้วก็หลังจากนี้ก็ฝากติดตาม ครับรายการต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะครับผม ก็จนกว่าจะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ